ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงชะตางูมาจากสวรรค์ เอ็งรับไป เอ็งมันลูกดื้อรับไว้เงินล้าน เงินล้านไม่ธรรมดาตกตำแหน่งอะไร เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงชะตาแบบนี้ดวงเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี แล้วผมจะทำอะไรก็ละแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับโชคชะตาการจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะได้พลิกจากร้ายโอกาสทองโอกาสมีบารมีมีวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตารับทรัพย์รวยโชค รวยรวยรวย โชคชะตาของท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้รวยสิครับจะรออะไรครับผมบางครั้งบางคราวท่านต้องยอมเสียศักดิ์ศรีบ้างครับศักดิ์ศรีใช่มันมันก็สำคัญนะศักดิ์ศรีคนเราอ่ะครับผมศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่นะครับผมแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่มีอะไรเกินเลย ครับผมศักดิ์ศรีหมายถึงว่างูจากสวรรค์มาให้ท่านแล้วครับผมท่านจะไปรออะไรล่ะรับรับไปเถอะนะ รับไปให้สบายใจรวยรวยไปเถอะลูกอำนาจบารมีวาสนาเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งเจอเพื่อนเก่า ได้พบได้เจอเพื่อนเก่าปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์การประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การปกปิดซ่อนเร้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาดวงชะตาจะรวยรวยรวย รับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงตามตามแบบแผนประเพณีนะผมตกตำแหน่งหายประเพณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอัศวินถือดาบขี่ม้าขาวประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาสามเหรียญตกตำแหน่งการปฏิบัติดอยการลีเริ่มเริ่มต้นแต่ด้วยบุญกุศลวาสนามีการแกะสลักการวางแผนต่างๆไว้หมดแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคท่านต้องปล่อยไปตามดวงชะตาอย่าไปขัด นะผมบางคนชอบขัดดวงชะตาคนมันจะรวยคนมันจะเฮงท่านจะขัดทำไมล่ะนะผมอย่างเช่นอะไรปากครับผมปากครับผมนะครับเลขเสี่ยงนำโชคเลขที่ออกนะครับผมออกมาตรงๆไม่ต้องกลับก็ยังปากไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องนะครับผมนะครับผมมีความสุภาพมีความอ่อนโยนนะครับผมและดวงชะตาชาวราศีเมถุนจะรวยเป็นเศรษฐี นะครับผมปรับนะครับผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาเข้าใจว่าท่านเป็นคนที่ใจถึงใจนักเลงนะครับผมแต่ว่าบางครั้งเราต้องอ่อนลงบ้าง นะครับผมดวงชะตาตกตำแหน่งลูกเองมันลูกดื้อจงรับไว้ในหัวมีแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเอาไว้ ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาการมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานะผมถึงเวลาการสนับสนุนการปฏิบัติดอยการริเริ่มเลิกต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จมีดดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะครับผมอัศวินถือดาบนะครับปาดประหารศัตรูหมู่มารโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมการที่ท่านจะรีบร้อน และจะประสบความสำเร็จได้พระเล่มงามมันไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับผมค่อยๆสร้างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆมีอำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงเศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักเก้าหลงปากันโสมนัสวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ครับผมท่านจะได้เจอโอกาสทองโอกาสที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าครับผมเพราะว่า Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้วก็คืออะไรโชคชะตาของท่านมันจะเกิดความคล่องตัวเมื่อลมพัดมานำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จรับทรัพย์ ม้าพยองตกตำแหน่งในดวงชะตาก็แปลว่าดวงชะตาของท่านจะฮึกเหิมนะผมกล้าได้กล้าเสียม้าพยองนะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะผมถึงเวลาแล้วนะครับจะต้องทำอะไรบางอย่างจิตใจที่อ่อนโยนเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างการปฏิบัติการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี นะผมกล้าได้กล้าเสียนะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา วาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์นะครับดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดา ครับผมสิ่งต่างๆที่จะปฏิบัติการงานใหม่ๆนะครับการงานใหม่ๆนะผมถ้าไม่ใหม่ไม่รวยเพราะอะไรเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งการปฏิบัติดอยเพราะฉะนั้นงานใหม่งานที่ท่านคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะทำให้เป็นไปได้ถ้าท่านทำได้ท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับผมการที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันนะครับดวงท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย การปฏิบัติดอยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบอกแล้วไงครับนะครับถึงเวลาคาบุญของท่านแล้วหรือยัง ที่ท่านจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้มองการไกลถึงอนาคตเตรียมตัวมุ่งมั่นนะครับประสมเร็จรับทรัพย์การจะพลิกแพงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาจะเข้ามาประเดประดังท่านจะได้ตกตำแหน่ง นะพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างก้าวกระโดด อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มาร ปราบให้เรียบ นะครับท่านต้องปราบให้เรียบอย่าไปกลัว การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาจะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนานะครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ครับผมท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ครับผมถึงเวลาแล้วนะครับผมเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวอย่าไปแค้นอย่าไปสนใจอะไรที่ผ่านไปแล้วมันเสียเวลาเปล่าครับผมจำไว้เลยคนนี้ไม่ดีเราไม่คบ คนดีเราคบคนไม่ดีเราไม่คบ ครับผมเพราะถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาชาวราศีเมถุนงูมาจากสวรรค์ไปสู่แดนสวรรค์ นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเอ็งมันลูกดื้อรับเอาไว้เงินล้านเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยครับครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมให้ทิปหมอซันนะครับผมหมอซันจะได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านนะครับการที่ท่านได้รับฟังคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ต้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแน่นอนครับผมเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นโชคชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับผมให้กัลยาณมิตรกันด้วยนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ